ครับก็ตอนนี้อยู่ในรถ Hyundai Ioniq นะครับ ก็กำลังชาร์จอยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู status อ่าตอนนี้คือ status ของรถนะครับที่ชาร์จอยู่นะครับ remaining time นะครับ แล้วก็ตอนนี้รถใช้ตู้ของ อี วี Link นะครับ ชาร์จอยู่นะนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดชาร์จอยู่เนี่ยเราสามารถเปิดระบบได้ไหมนะครับ เดี๋ยวลองดูเนาะอันนี้ก็คือการทดสอบเปิดระบบดูนะครับ เขาก็จะบอกว่า unplug vehicle to start นะครับ แต่ตอนนี้ตอนที่เรานั่งรออยู่ในรถเนี่ยนะครับ ระหว่างชาร์จเนี่ย ระบบ Air Condition ก็ติดแล้วนะครับ คือ Air Con ทำงานละนะครับผม ระบบชาร์จตอนนี้เป็นแบบ เอ ซี Charger นะครับ เขาก็จะมี status ต่างๆบอกนะครับ เดี๋ยวให้ไปดูนอกรถเนาะว่าเครื่องชาร์จเป็นยังไงนะครับ แป๊บหนึ่ง